สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกาชากันต่อนะครับ ก็อยู่ใน Update ที่ 2 นะ เป็นตู้บิสซาร์ดวินนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 3 วันสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เพชรผมมี 100,000 นะ ก็เท่าที่ผมคิดเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเปิดสัก 60,000 เพชรนะครับ อีก 40,000 ก็เผื่อมันไม่ได้ตัว shiny ก็เอาไปซื้อนะ ไม่พูดให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะเป็นงานเดี๋ยวไปดูกันเลย มา เริ่มที่ตัวแรกนะครับ โอเค ลืมเปิดเสียงอีกแล้วนะ โลแรกก็เกลือนะครับผม เดี๋ยวเปิดกันยาวๆเลย โอ้ legend 2 ตัวนะ แต่หวังว่ารอบนี้ secret จะออกมาให้บ้างนะครับ อยากได้โกโจนะ secret รอบนี้นะครับ อยากได้มาก ไม่รู้จะออกให้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆนะครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta
ดูเหมือนว่าจะเกลือแบบยาวๆเลยนะ โอ้ วันนี้ดวงไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย มา 270 โลแล้วนะครับ ตัว mythic ก็ยังไม่ออกเลยนะ โอ้โห ช่องเต็ม ซื้อช่องไปเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจขายละ โอเค เปิดกันต่อเลยนะครับ ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะ โอ้ เกือบต่อเนื่องนะครับ น่าจะต้องพึ่งการันตีแล้วแหละ 320 แล้ว ตัว secret ก็ไม่ออกนะ แต่อย่าว่าแต่ secret เลย mythic ยังไม่โผล่มาเลยนะครับ ตอนนี้ legend แบบ shiny ก็ยังไม่ได้นะ ก็เปิดกันต่อยาวๆเลย กดจนมืออีกครับ บอกเลย มาจะการันตีแล้วนะ โอเค ได้ตัว Legend แบบ shiny นะ เดี๋ยวมารอดูการตีกันนะครับ ว่าจะได้ตัว mythic แบบ shiny หรือเปล่า มา อ้าว ยังไม่การันตีเหรอ ให้ตายเถอะ ซาร่า คิดว่าการันตีซะแล้วเนี่ยเมื่อกี้ มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ามันจะได้ตัว shiny หรือเปล่านะ มา การันตีผมนะ อึ๊บ
Nope.
โอ้โห ได้ตัวธรรมดานะครับ ตอนนี้จัดไป 10,000 เพชรแล้วนะ เดี๋ยวเปิดยาวๆเลย เหลืออีก10 นาทีนะครับ เดี๋ยว ตู้ก็จะรีนะ กดมืออีกอะผมบอกเลย เกลือแบบเน้นๆเลยนะครับ วันนี้ อุตส่าห์ไปเข้าวัดทำบุญมานะ ไม่ได้มีโชคมีลาภด้านนี้เลย แย่จัง ก็เดินทางมาถึง 200 การันตีแล้วนะครับ ก็ยังไม่ออกเลยนะตัว mythic แบบหลุด rate ให้ผมเนี่ย ชีวิต อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นนะ หรือไอดีผมมันเคยได้ตัวแดงไปแล้ว แล้วมันเลยจัดเกลือให้แบบเค็มๆเลย น่าเศร้าจริงๆ โอเค เปิดมา 300 โลแล้วนะครับ ไม่ใช่ 300 โลสิ 300 การันตีเนี่ย ยังไม่หลุดเรทให้ผมเลยนะ ดูดิ ฟ้าล้วนเลย สุดยอด เพชรที่อุตส่าห์ฟาร์มมา ไหลไปกับน้ำนะครับ ใกล้จะการันตีแล้วนะ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of every
มาครับ โลนี้การันตีนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้หรือเปล่า ตัวชายนี่นะ
Nope.
อ้าว ตัวธรรมดาอีกแล้วว่ะ โอ้โห น้ำตาไหลเป็นสายเลือดแล้วนะ กดจนเมื่อยนิ้วแล้วนะครับตอนนี้ ก็ยังคงต้องกดต่อไปนะ เผื่อลุ้นตัว secret นะครับ หวังว่าจะออกให้ผมนะ สำหรับไอ้ตู้ Update 2เนี่ย
You know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I
อุ้ยถามจริง ไม่หลุด rate ให้ผมเลยนะ แย่สิวันนี้ เราก็ยังคงเชื่อมั่นในดวงของเรานะครับ เผื่อมันจะหลุด rate หรือหลุดตัว secret มาให้นะ กดมือหงิกแล้วจริงๆตอนนี้ เหลืออีก2นาทีตู้รีนะครับ ตอนนี้งบเราใกล้จะหมดแล้วนะ เหลืออีกประมาณ 27,000 นะครับ ซึ่งอีก 40,000 เนี่ยผมจะเก็บไปซื้อพวก shiny นะครับ เป็นตัว mythic แบบ shiny นะ ทุกตู้เนี่ยผมจะซื้อเก็บไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้แบบเท่ๆนะ ก็ตีไปคร่าวๆน่าจะตัวละ 20,000 นะครับ ที่ผมวางงบไว้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือมันไม่หลุด rate ให้ผมเลยนะ อะไรมันจะเกลือขนาดนี้เนี่ย ตัว mythic ไม่หลุดแล้วตัวแดงจะหลุดได้ไง ให้ตายสิเหลืออีก30วินะครับ ก่อนที่ตู้จะรี ไม่รู้ว่าจะกดทันการันตีไหมนะ เหมือนจะไม่ทันนะ ตู้น่าจะรีก่อนนะครับ โอเค ไม่ทันนะ เอาไว้การันตีตู้หน้าแล้วกัน อุ้ย อีกวินึง ขอกดหน่อย โอ้โห เกิดยันวิสุดท้ายนะครับ จัดว่าแจ๋วเลย โอเค มาตัวต่อไปนะครับ เหลืองบอีก 20,000 นะ ตอนนี้ มาครับ การันตีแล้ว มาดูกันว่าจะได้ shiny หรือเปล่า ปาม โอเค เกลือสุดนะวันนี้ เกลือแบบสุดจริง เสียหายหลายหมื่นนะตอนเนี้ย โดนไปก็รวมๆ 50,000 แล้วนะตอนนี้ น่าจะเปิดอีกการันตีเดียวนะครับ พอหมดการันตีนี้ก็น่าจะไปไล่หาซื้อละ ไม่น่าเปิดต่อแล้วนะครับ เอาเพื่อความชัวร์นะ เพชรที่ฟาร์มมาอย่างยาวนานนะ ใช้แป๊บเดียวหมดเกลี้ยงนะครับ อ่ะ อย่างน้อยไม่ได้ตัว secret ก็ขอ1ไลค์สำหรับคนดูได้ไหม คนที่ดูผมอยู่เนี่ยตอนเนี้ยช่วยกันกดไลค์คนละไลค์ให้ได้ไหมครับ เพื่อความเกลือครั้งยิ่งใหญ่ของผมนะ เกลือแบบสุดๆเลยอ่ะวันเนี้ย โอ้โห ดูแต่โลที่เปิดนี่ครับ ฟ้าล้วนบ้าง ผสมม่วงบ้างนิดหน่อย แต่ไม่มีหลุดเลทเลยนะ เกลือจริงอะไรจริงนะวันนี้ หรือว่ามันเกี่ยวที่เซิร์ฟไหม ทุกคนคิดว่าไงครับ คิดว่ามันเกี่ยวที่เซิร์ฟไหม เซิร์ฟนี้ผมเปิดมาแบบไม่หลุด rate เลยนะ ตัว mythic ไม่หลุดออกมาสักตัวเลย คือที่ได้ก็คือการันตีอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เปิดจนจะครบโควต้าแล้วนะ ก็รู้ที่สุดเลย ลุ้นเอาวินาทีสุดท้ายนะครับ โอ้ เปิดจนท้อนะวันนี้ กดกันแบบยาวๆเลย เพชรหายพร้อมกับปวดนิ้วนะครับ ลองเดินซะหน่อย เผื่อโชคมันจะมานะ มากดไป โอ้โห ไม่เกี่ยวเลย <laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะครับ น่าจะต้องย้ายเซิร์ฟอย่างเดียวนะ ดูจากสภาพแล้ว แต่ไม่ทันแล้วครับ เปิดให้หมดการันตีไปเลย โอ้โห เกือบการันตีแล้วนะเมื่อกี้ ออกมาก่อนการันตีแค่โลเดียวนะ ออกแบบนี้ไม่ค่อยน่าดีใจเท่าไหร่นะครับ คืออีกโลเดียวเมื่อกี้การันตีแล้ว อ่ะ ไม่ได้ตัวใช้นี้ด้วย
Nope.
โอ้โห โอ้โห เกลือแบบ เกลือยับนะ รอบนี้ มา เดี๋ยว ไปหาซื้อตัวกันดีกว่านะครับ เอาตัว mythic 2ตัวแบบ shiny นะ โอเค เดี๋ยวไปดูเลย โอเคครับ หลังจากที่ผมเดินหามาอยู่อย่างนานเลยนะ ประมาณ 10-20 นาทีได้นะครับ ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นนะว่า ไอ้ตัวพวกนี้เนี่ย มันยังเทรดไม่ได้นะครับ มันติดเทรดอีก2วัน เอ้ย 3วันสิ 2วัน 23 ชั่วโมงก็ 3 วันนะ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมทุกร้านไม่มีคนขายเลย ก็คือมันติดเทรดอยู่นะครับ ก็เสียเวลาเดินฟรีไปนะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เกลือแบบสุดๆเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบสุ่มกาชาเกลือๆเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ย ก็รอติดตามได้เลยนะครับ แล้วผมก็คิดอยู่ว่าถ้าวันไหนว่างๆเนี่ย ว่าจะทำแนวไทคูนดูนะ มันก็ทำไม่ได้ยากด้วย แล้วก็สนุกดีนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบเกมไทคูนนะ เล่นไปเยอะมาก ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ย ก็รอติดตามได้เลยนะ วันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย
Ruthless.